เพราะเธอคือเพื่อนคู่คิด คู่ธุรกิจ คนไทย ช่วยคิดและช่วยมอบแรงใจ ให้ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด
ถ้าพูดถึงร้านบุฟเฟ่ต์คนส่วนใหญ่คงนึกถึงร้านอาหารราคาไม่แพงที่มีอาหารให้เลือกหลากหลายเมนู แต่จะเป็นอย่างไรเมื่อแนวคิดนี้ถูกนำมาใช้กับเครื่องสำอาง ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ปัจจุบันธุรกิจเครื่องสำอางมีอยู่มากมายหลายแบรนด์นะคะ ดังนั้นถ้าคิดจะทำธุรกิจประเภทนี้ ต้องเตรียมใจรับมือกับการแข่งขันที่สูงขึ้นด้วยค่ะ
ธุรกิจความงามเนี่ยเป็นธุรกิจที่มี demand ค่อนข้างเยอะ คือผู้หญิงยังไงก็ต้องสวยไว้ก่อน
ปัจจุบันตลาดเครื่องสำอางกำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ และมีการแข่งขันสูงทั้งในและต่างประเทศ ทั้งโดยการจำหน่ายทางร้านค้าทั่วไปและ Direct Sale หรือการขายตรง ทำให้ตลาดรวมสินค้าประเภทนี้มีมูลค่าสูงถึง 33,000 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
ลักษณะการแต่งร้านก็คล้ายๆกับบุฟเฟ่ก็คือเราจะ display สินค้าให้ลูกค้าเนี่ยเดินเลือกเดินหยิบทดลองได้ง่ายๆ เหมือนร้านอาหารบุฟเฟ่เลย
ร้านค้าแบรนด์นี้จงใจสร้างบรรยากาศให้ลูกค้ารู้สึกเหมือนเดินอยู่ในร้านอาหารบุฟเฟ่ต์โดยมีพนักงานคอยให้คำแนะนำเรื่องการแต่งหน้าทุกขั้นตอน ซึ่งกลยุทธ์นี้แหละค่ะ ที่สร้างความเป็นกันเองให้กับลูกค้าทุกระดับ แถมยังพกพาความประทับใจกลับไปอีกด้วยล่ะค่ะ
ธุรกิจเครื่องสำอางเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะคุณมีคุณภาพสินค้าที่ดี คุณต้องมีบริการที่ดีด้วย
คุณสุวินเล่าให้เค้กฟังว่าเขาเริ่มต้นใหม่อย่างไม่ประมาท ตั้งแต่การดูตลาดจนถึงผลิตภัณฑ์ ที่นำเครื่องสำอางคุณภาพดีมาขายในราคาย่อมเยา จึงทำให้ในตอนนี้เขาสามารถขยายสาขาไปตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ และยังตั้งใจที่จะขยายต่อไปเรื่อยๆเลยล่ะค่ะ
ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคขนาดไหนก็ตาม คุณจะต้องต่อสู้ โดยเฉพาะช่วงแรกๆของธุรกิจเนี่ยเราก้าวพ้นไอ้ช่วงนี้ได้ต่อไปมันจะง่ายขึ้น
เพียงแค่ไม่ท้อและพร้อมที่จะลุกขึ้นสู้อยู่เสมอ ความสำเร็จก็จะเป็นของเราสักวันนะคะ คุณผู้ชมคะ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ ไม่แน่นะคะ ผู้แทนธุรกิจคนต่อไปอาจจะเป็นคุณก็ได้ค่ะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมคลิกเข้ามาได้เลยที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิด วันนี้เค้กลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ให้ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด